พี่ใต้ท้องพี่ กูไปใต้ท้องนู่น ไปไหนล่ะ บึ้ครับโอ้โห หยิบนะ ไปนะให้ ดำลึกเดินครับ โอ้โห ดำลึกครับ ลายเขียว
ไอ้สัก
ลายเขียวเหมือนเดิมครับ คนละตัวนะตัวเมื่อวานนะ นี่ลายเขียว ฝากผลงานไว้ด้วยครับนะ ลายเขียวเหมือนกันครับนี่ก็ลายเขียวนะ กัดกระจายนะครับนะ ใส่โบเลยครับ